พี่ลมนะตอนที่ว่าท้องคุดนะไอ้ท้องกัดนะตอนนั้นนะ สะพานนั้น ที่เรามาอะไรวะ
บางบางกล่ำนี่บางกล่ำ
เออนี่สะพานอะไรวะ
นี่บางเหลียง
อ๋อบางเหลียงอ่ะ
บางเหลียงเออบางเหลียง
อ๋อเออนี่บางเหลียงบางเหลียง
น้ำแข็งใส เออไม่รู้
บางเหลียงบางเหลียง
มันเขียนว่าอะไรบางเหลียง
อันนี้บางเหลียงแล้ว
บ้านไอ้มีนบางเหลียง
เออ อ๋อบางอะไรดีไอ้เลย
แล้วไปวะ แต่น้ำช่วงน้ำเชี่ยว น้ำเชี่ยวมันบอกเขาทำคูนี่
พูดไหน
คูน้ำนี่ ถามมันว่าเออทำถนนไหมไม่ว่าว่า เขาทำทำคลอง ทำคูน้ำให้ นั่นแหละก็งั้นให้หมอให้หมอนไปสองอันกัน ให้หมอนไปสองใบแล้วก็เรากลับมาสองใบไม่จริงๆเราจะซื้อไม่มันซื้อใหม่ได้นี่
เออไม่เอออะไรที่ได้ ไม่อะไรที่ให้เขาได้ก็ให้เขาไปบ้างสงสารเขา เพราะกัดบอกว่าในบ้านเขาว่าไม่มีเหรอเมื่อกี้พัดลมไม่มีเหรอ
มีแต่ตัวเล็กแล้วมีตัวนึงแล้วถามว่าร้อนไหมจะนึกถึงเราแต่ เรามีพัดลมตัวใหญ่ผมก็มีตัวเล็กแล้วมีอีกอ่ะ
เออเอาอีกเอาอีกก็น่านะ
สงสาร
เออเดี๋ยว
เอ็นดูเขาเรา
เดี๋ยวก็เดี๋ยว
แล้ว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 แต่
เดี๋ยวมันไปอยู่หอใช่ไหมพี่หน่อยเดี๋ยวให้กระทะไฟฟ้ามันบอกว่าไม่อยากได้ใบใหญ่เดี๋ยวกระทะไฟฟ้าที่บ้านให้ไปใช้เพราะว่าเพิ่งซื้อวันนั้นฉุกเฉิน อ่าแก๊สหมดซื้อกระทะไฟฟ้า
อืม
ก็เสร็จใช้ทีเดียวนั่นแหละแล้วก็ส่วนที่เหลือเดี๋ยวก็ซื้อหม้อหุงข้าวให้ลูกนึงแล้วก็ซื้อพัดลมให้อันนึง
อืม อืม
แค่นั้นพอก็ไม่ให้ไปใช้ข้างหอ ผืนรู้ว่ามีขบวนอื่นแล้ว แต่ไม้กั้นกับอนาถาฉัน
รถจนรถจน
ไปไหน
รถไป
ไปไหนอ่ะไม่รู้มันไป
ไปนู่นไปออกสงขลา
จริงเหรอไปทางไหนไม่รู้
ไปเอาคูเตามุดไปฝั่งนู้นไปออกด้านหอมนั่นแหละ
นั่นมันกี่ถุงมีอะไรกี่อย่างอ่ะมีถุงดำกี่ถุง อ่ะ
ดับแล้ว
ฮะ
ดับแล้ว
ถุงดำ
ว่าทำไมหมอนรู้สึกหมอนมาได้สักสองถุงได้มันเหลืออยู่สองพันใบวะ
ไม่แล้วทีนี้ก็คือหมอนนะมีอยู่สองใบ หมอนสองถุงแล้วก็มันมีกระตะกร้าอันหนึ่ง
อ้าว
แล้วมีอะไรอีก
ไปถุงมือ
แค่นั้น
แล้วก็ ใส่แมวไอ้เขาฆ่าแกะเขาแกะไหม
เออ เออเฮ้ยคือไหววะเออเอา
แล้วสรุปป้าหน่อย
เหลือ
หลังจากกับมันตอนแรกมี ไอโฟน เจ็ดที่ซื้อจากบุรีรัมย์ไอ้ซื้อจากมานครสวรรค์ไหมเออพิษณุโลก
พิษณุโลกพิษณุโลก
แล้วทีนี้ ก็จากกลับมาจากนครนั้นพอมาเปิดโทรศัพท์มันเปิดไม่ได้
อืม เอาเจ๊งเออ
เอ อ นั่นแหละทุกที่
ไอ้เจ้า
ใช้อยู่นี่
ไอ้เจ้า
ใช้ก่อนก่อนไปยังใช้อยู่แล้วพอหลังกลับมามันเปิด
เออเออ
ไอ้นู่นก็เสียไอ้นู่น
ไม่ติดเลย
อื
ก็เสียไอ้นี่ก็เสีย
มอืม
คือตอนแรกเพิ่นว่าเออถ้าคือถ้าเครื่องนี้ค่อยซื้อก่อนเข้าใจไหมใช้เครื่องนั้นก่อน
เออ เออ
แม่ไอ้นู่นก็เสียไอ้นี่ก็เจ๊ง
ใช่